สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง
อยู่กับช่อง ทูเอ Sister
ชื่อเอ ซิเซ อี พี นี้กินไปคุยไป เราจะมาพูดเรื่องซีรีส์เพราะว่าตอนนี้คือติดซีรีส์หนักมาก ซีรีส์แบบ กระโดดข้ามไปข้ามมาระหว่างเกาหลีกับจีนนะคะ คือ อ่ะ เริ่มที่จากมึงก่อนมึงชอบซีรีส์ เอาประเทศเกาหลีชอบซีรีส์ไหนที่สุด
ในช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูซีรีส์ตั้งแต่ ตั้งแต่มต้นน่ะคือไม่ค่อยดูซีรีส์เลยก็เลยแบบ
อืม
ถ้าชอบเรื่องไหนตั้งแต่มต้นก็น่าจะเป็นแบบ Moonlight เอ้ยไม่ใช่ Moon Lover ที่มีแบ็กยอนเพราะว่าล่าสุดที่ดูก็คือเอ้ยล่าสุดที่ดูก็คือนั่นแหละก็คือดูแบบเออ
เออ อืม
Moon Lover ตอนแรกว่าจะแบบไม่ดูใช่ไหมเพราะว่าเออแบ็กยอนตายแล้วก็แบบ
อืม
เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูซีรีส์เพราะมันต้องรอเป็นอาทิตย์อาทิตย์อ่ะแล้วเราก็แบบว่าโอ้ยแบบมันรอนานมากเราก็เลยคิดว่าเออจะไม่ดูแต่เอาไปเอามาก็เลยไปดู
อ่า อืมอืม อืม อ่า
Moonlight เพราะว่าแบบ Moonlight กับ Moon Lover จะมาด้วยกัน Moonlight ก็จะเป็นแบบโบกอมแล้วก็
อืม
ยูยองสักอย่างนี่แหละผู้หญิงอ่ะคือจำไม่ได้ก็คือแบบ ก็จะเป็นแนวพีเรียดก็คือชอบเป็นแนวพีเรียดแบบไม่ชอบแบบ
มูไลท์มีโบกอมเหรอ
ในปัจจุบัน
ไม่มีเด้
อันนั้น Moon Lover Moon Lover เป็นแบ็กยอนแล้วก็ไอยู
อ๋อ
แล้วก็อะไรพระเอกนั่นแหละแต่ว่า Moonlight อ่ะมันจะเป็นแบบโบกอมแล้วก็ใครสักคนนี่แหละที่ว่าเล่นอ่ะมันก็จะแบบเล่นพร้อมกันแล้วก็แบบเรตติ้งก็แบบกระฉูดพร้อมกันแล้วก็เลยแบบดูสองอัน
เออ อ๋อ เออ เออแต่ที่ชอบที่สุดก็จริงก็คือ Moon Lover เลยที่แบบหนึ่งในใจมากแล้วก็เราเป็นคนที่แบบติดซีรีส์ตั้งแต่ เล็กๆจนโตคือไม่เคยเรื่อง ดูเรื่อง The Air ก็คือไปดูแล้วคือ โอเคแล้วด้วยความที่เราชอบอะไรอะชื่ออะไรอะ ปาร์คชินเฮเออด้วยความที่แบบเราอะชอบปาร์คชินเฮอยู่แล้วเราก็เลยย้อนซีรีส์นางไปดูเรื่อง The Air ก็คือแบบ เราชอบเรื่อง The Air ก็คือเป็นหนึ่งในใจเราเลยเรื่อง The Air Moon Lover Moon Lover นี่ก็ชอบชอบที่แบบเออยังฝังใจเราอะดูซีรีส์ใช่ไหมแต่ซีรีส์ทุกเรื่องอะมันจะแบบ จบบริบูรณ์แบบอุ้ยพระเอกนางเอกรักกันอะไรประมาณเนี้ยแต่เป็นครั้งแรกที่แบบว่าพระเอกนางเอกแบบไม่ได้รักกันประมาณนี้ไม่สมหวัง
อืม เออแล้วเราก็ดูเรื่องอะไร The Penthouse มันจะมีถึงภาคสามแต่ว่า
อืม
กูดูแค่ สองภาคคือรู้สึกแบบว่า
อืม
พอพอแบบไปดูใช่ไหมมันจะรู้สึกแบบกดดันรู้สึกแบบเอ๊ะทำไมถึงแบบ อะไรว่าคนรวยแล้วก็คนจนอะทำไมถึงแบบมันมันให้ความแบบ feel อึดอัดอะก็เลยแบบว่าเลิกดูเพราะว่ารู้สึกแบบว่า
เออ
เหมือนเราเข้าถึงแบบตัวละครเยอะเกินไป
มึงชอบดูอีกเรื่องอะ The Diver อะ
Taxi Driver
เออ Taxi Driver อะ
เอออันนั้นก็อึดอัดก็คือแบบว่าคือดูไม่จบนะประมาณแบบน่าจะดูประมาณห้า อี พี อ่ะแล้วรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราแบบรู้สึกแบบเราไม่ชอบแบบพวกแบบอาชญากรรมอ่ะที่แบบว่ามันต้องแบบฆ่าคนตายแล้วก็แบบพระเอกก็แบบว่าต้องไปสืบนู่นสืบนี่เลยแบบว่าทำตัวเหมือนแบบอะไรนะที่
อืม
ที่เหมือนของไทยน่ะไม่ที่เหมือนของไทยน่ะที่แบบว่า
รับจ้าง ดี เอส ไอ อ่ะ
ไม่เอ่อมันมี มันมีหนังเรื่องหนึ่งที่แบบว่าอะไรที่ชื่ออะไรวะคิตตี้เล่นเหรอที่แบบว่าตัดผมสั้นน่ะที่ว่าตัดผมมาน่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ
เนโนะ
เออใช่ใช่ใช่มันเหมือนแนโนะที่แบบว่าเออทำนู่นทำนี่พระเอกก็เหมือนอย่างเงี้ยเออพระเอกก็เหมือนอย่างนั้นอ่ะเราก็เลยแบบว่ารู้สึกว่า
อืม
เออมันอึดอัดเพราะว่าเราชอบแบบแนวพีเรียดมากกว่า
อืม
อืม
เรื่องมีอีกเรื่องนึง จางที่ว่าจาง
จังกึโซะ
เออไม่จงซองเล่นอืมเรื่องจงซองเล่นที่แบบเป็นพระเอกแล้วเข้าเป็นนิยายการ์ตูนนะ เอ้ยไม่ใช่ที่นางเอกเออนางเอกอะเข้าไปในแบบการ์ตูนที่พ่อสร้างขึ้นนะอันนี้ก็ feel เหมือนอึดอัดเหมือนกันแต่ก็ดูจนจบนะ
อืม
แล้วก็มีอีกเรื่องนึงเรื่องที่แบบทำให้อึดอัดเลย เรื่อง High School ใช่ไหมเออจำชื่อเรื่องไม่ไม่ได้ที่แบบว่า จะเป็น feel high school ที่เออน้องสาวเสียชีวิตอะไรประมาณนะเออน้องน้องสาวเสียเสีย เอ้ยไม่ใช่เออใช่น้องสาวอ่ะถูกเออกลั่นแกล้งที่โรงเรียนแล้วก็เสียชีวิตเสียชีวิตแล้วก็ เออพี่สาวก็เลยปลอมตัวเป็นน้องสาวแล้วก็มาแก้แค้นอ่ะเออนั่นแหละแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แบบ
อืมอืมอืม
ที่แบบชอบล่าสุดเลยก็คือพี่ของวันยองเล่นอ่ะเออเรื่องนั้นก็คือส
อืม จางดาอา
ใช่จางดาอาเล่นก็คือสนุกมากเลยเราชอบมากแล้วก็เรื่องล่าสุดก็คือเรื่องอะไรนะ ที่ว่านางเอกเป็นใบ้อะภาษามือคือเราเป็นคนที่แบบจำเนื้อเรื่องได้แต่ว่าจำชื่อเรื่องอะจำไม่ค่อยได้เนี่ยคือเรื่องล่าสุดที่ดูก็คือของเกาหลีก็จะมีอยู่ประมาณแค่นี้แหละที่ที่ดู
อืม อืม
อืมของมึงมีอีกไหม หรือว่าของเกา
เคยดู Hotel Del Luna
เออของเฮเดลูน่าก็ the best
Hotel Del Luna แล้วก็อะไรที่แบบ
เออ
ที่ดังๆอ่ะ Ordinary อะไรอ่ะ
อ๋อเออเอออันนั้นก็โอเคนะ
Ordinary ที่แบบว่า นางเอกเข้าไปในนิยายเนี่ยคือดูแต่ว่าดูไม่จบเพราะแบบเป็นคนที่แบบไม่ชอบรอแล้วรู้สึกแบบว่าคือมันสนุกก็จริงแต่ว่ามันแบบเราชอบแนวพีเรียดมากกว่าไงแล้วก็ของที่แบบดีโอเล่นอ่ะเจ้าชายอะไรหนึ่งร้อยวันอะไรเนี่ยอันนั้นก็ดูจบเพราะว่าแบบชอบแบบแนวพีเรียด
อ๋ออืม แล้วซีรีส์จีนมึงชอบไหมเรื่องไหนที่แบบมึงชอบที่ the best ในดวงใจ
ปกติอ่ะต้องพูดว่าไม่ค่อยดูซีรีส์จีนแต่ว่าดูเรื่องหนึ่งที่แบบว่า
อืม
องค์ชายเก้าอยู่ๆแบบเอ้ยองค์ชายเก้าหรืออะไรเนี่ยอืมใครสักคนอ่ะ คือกดเข้าไปดูตอนนั้นคือแบบว่า ดูเรื่องที่แบบควาลินเล่นที่บอกว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักแต่ว่าเป็นเวอร์ชันจีน
อ๋อ
เออแล้วพอวันพอตอนนั้นใช่ไหม คือสมัคร วี ที วี ไว้แล้วรู้สึกแบบว่าเอ้ยเราต้องดูนะเพราะแบบว่ามันจะเสียตังค์ฟรีเนาะเราก็เลยแบบกดเข้าไปกดเข้าไปมั่วแล้วแบบมันก็เจอพีเรียดอันเนี้ย
เออ
เออแล้วแหละมันแบบโอชายเก้าแล้วคือตอนแรกก็เอ้ยดูเฉยๆเอาไปเอามาก็คือมันตลกมันสนุกอืมแล้วเรื่องก็จะแบบว่า นางเอกอะแบบถูกมั่น ถูกมั่นกับแบบพระเอกหรือเปล่าเนี่ยแหละเออแบบว่าถูกจับแบบให้แต่งงานกับพระเอกพระเอกก็แบบเฉยๆเราจำได้แค่นี้แหละแต่ว่าแบบมันตลกมากแต่ว่าดูไม่จบนะ
อืมอืม เออแต่ว่าเรื่ององค์ชายเก้าอะมันจะไปโยงกับเรื่องที่กูเคยดูนะ
เออ
คือก็เคยดูเรื่องขององค์ชายแปดไหม ที่แบบหล่อๆอะที่ว่ามันจะไปเชื่อมโยงกับองค์องค์ชายเก้า
เออ อืม
เออเนี่ยถ้าจำไม่ผิดไม่รู้ว่าชื่อเรื่องอะไรแล้วก็ ที่ชอบที่สุดก็คือดาวตกก่อเกิดรัก
แล้วมีอีกเรื่อง
อืม
ที่ลูกหานเล่นกับวิกตอเรียเอฟเฟก
อันนี้ไม่เคยดู
เคยดู เคยดูอยู่ในช่องเจ็ดแล้วรู้สึกแบบว่า ซี จี มันเวอร์มากแต่ว่าแบบสวย
นี่จีนโบราณเหรอ
อืม
อืม
เรื่องที่มันดังๆอ่ะแต่จำไม่ได้แบบว่า คือ ซี จี แบบสวยมาก
กินชาบูที่ร้านแห่งหนึ่ง อ่า พอไปกินใช่ไหม เราอะ ปวดท้องก็เลยไปเข้าห้องห้องน้ำรอบแรกที่ไปเข้าก็คือแบบ มันมันไม่มีใครแล้วก็เข้าปกติแหละรอบสองทีเนี้ยรอบสองมันมีคนเข้าทั้งสองห้องเลยทั้งห้องห้องผู้ชายและห้องผู้หญิงแล้วก็ไปต่อแถวพอต่อแถวอ่ะมันจะมีผู้ชายอีกคนมาต่อแถว
อืม อะไร
อืม
พูดดิ
เออมาต่อแถวที่ด้านหลัง ที่ด้านหลังพอ ต่อแถวปุ๊บเราก็รู้สึกว่าแบบทำไมห้องน้ำทั้งสองห้องมันยังไม่ออกมาประมาณนะเราก็เลยกลับเข้าไปนั่งนั่งที่โต๊ะต่อทีนะแล้วก็นั่งนานอยู่นะแล้วก็หันไปอีกครั้งอ่ะก็คือผู้ชายที่ต่อหลังเราอ่ะ คือนางเข้าแล้วนางออกมาแล้วอืมนางเข้าแล้วนางออกมาแล้วเราก็เลยแบบไป ก็เลยไปเข้าห้องน้ำพอไปเข้าใช่ไหมห้องผู้หญิงอ่ะ ยังไม่ออกมาแล้วก็เลยยืนรออยู่หน้ากระจก ยืนรออยู่หน้ากระจกสักพักผู้หญิงคนนั้นก็ออกมาแล้วก็เลยไปเข้าเข้าปกติแหละ ไม่ได้อะไรแล้วทีเนี้ยมันมีช่วงจังหวะที่แบบเราเดินมาเราเดินมาแล้วแบบเราก้มกด โฟมล้างมืออ่ะอืมเราเห็นเหมือนแบบ เหมือนขาขาคนแบบใส่กางเกง ยาวสีขาวอะ เดินเดินผ่านเราไปแต่ว่าเขาไม่ได้เดินผ่านแบบ เขาเดินแบบเลี่ยงๆอะเหมือนแบบว่ากลัวชนเราอะไรประมาณนะเราก็เข้าใจว่าเอ้ย อาจจะมีคนเข้าห้องน้ำต่อเพราะว่าทางเดินกับทางอ่างล้างมือมันจะเป็นทางแคบๆนิดนึง เออแล้วเราอ่ะก็ไม่ได้อยู่อ่างล้างมือโดยตรงเราจะอยู่แบบข้างๆขอบอ่างล้างมือด้วยแล้วก็เลยหลีกหลีกให้เขาแล้วเราก็เลยแบบจะหันดูว่าเอ้ย
อืม
เขาไปเข้าห้องไหนเราหลีกพ้นเขาหรือยังประมาณเนี้ยคือพอหันไปอีกครั้งก็คือไม่เห็นใครเลยแล้วห้องน้ำห้องสองห้องก็คือ ห้องน้ำห้องสองห้องประตูอะ ถ้าถ้าถ้าประตูปิดนะเหมือนจะแสดงว่ามีคนเข้าแต่ถ้าเปิดประตูไว้ก็คือไม่มีคนเข้า คือประตูห้องน้ำทั้งสองห้องก็คือเปิดออกหมดเลยเราก็เลยว่าอ่ะ เล่นกูละ
แต่ว่าตอนที่แบบมึงเข้าไปใช่ไหม
อืม
คือไม่เห็นใครนะที่แบบว่า
เอากินด้วยนะ
ไม่เห็นใครที่แบบว่ายืนแบบเข้าไปในห้องน้ำนะต่อจากมันอะก็คือ
อืม
พอมันจะมีคนหนึ่งเข้าไปแล้วก็เป็นมันใช่ไหมเข้าไปอะ
อืมค่ะ
อืม แล้วแบบ คือเราก็แบบมองอยู่ไงแบบว่าเพราะว่าเราคิดว่าเราจะไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม
อืม อืม
อืมก็มองอยู่ก็ไม่มีใครเข้าไปนะ
ใช่
อืม
นั่นแหละก็เลยว่าอาจจะเป็นกุ๊กกูก็ได้แต่ว่าเขามาดีนะเขาไม่ได้มาร้าย
อืม
คือเขามาเหมือนแบบว่าแค่เหมือนมิติเวลามันซ้อนทับกันหรืออะไรประมาณนี้มั้งเพราะ เขาอ่ะเหมือนเลี่ยงกูด้วยนะอืมเหมือนเลี่ยงกูด้วยกูก็เลี่ยงเขาประมาณเนี้ย ไม่ใช่แบบว่าเขาอยากคือเขาไม่คิดว่าจะมีคนเห็นหรอกคิดว่า อืมเขาอาจจะแบบ
อืม
อยู่นั่นตั้งนานแล้วประมาณเนี้ยก็เลยไม่ได้รู้สึกกว่าอะไรนะรู้สึกแบบปกติ
แล้ว <coughs> มันมีวันหนึ่งใช่ไหม
อืม
ที่ว่าเราไปเที่ยวจังหวัดหนึ่ง แล้วเราอ่ะก็คือ เราก็แบบเออไปโรงแรมโรงแรมก็หรูนะใช่ไหมอืมโรงแรมแบบหรูเลย
เออเออ อืม
เออแล้วเราก็แบบเออเข้าไป คือเราอ่ะเคยไปพักที่นี่แหละมามาก่อน
อืมค่ะ
แล้วเราก็เลยแบบไปพักไปพักเหมือนเดิมจากนั้นเราก็เออเข้าไปแล้วอยู่ๆอ่ะเราก็เปิดไฟหมดนั่นแหละแล้วอยู่นะเราแบบไปเปิดแบบลิ้นชักใช่ไหมแล้วเจอแบบบทสวดแบบ
อืม อืม โอ้ เออ
อืมบทสวดแบบอยู่ใต้ลิ้นชักอะทั้งที่แบบครั้งก่อนที่ไปอะมันไม่มีใช่ไหม
อืมค่ะ
อืม นั่นแหละแล้วแบบว่าเอ้าทำไมห้องเนี้ยมันมีบทสวด
แล้วบทสวดอะไรบทสวดศาสนาอิสลามก็มี
เหรอ
เออใช่มีบทสวดพระกับบทสวดศาสนาอิสลามใช่มันมีสองเล่มกูเห็นนะแต่กูไม่ได้บอกมึง
เหรอ กูไม่เห็นกูเห็นเล่มเดียว
อ๋อสองเล่ม
เหรอ
กูเห็นสองเล่ม
เออ
แต่ว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
อืมแต่ว่ามันก็แบบปกติ
ก็นอนได้ปกติ ดารานักแสดงที่มึงชอบที่สุด ใครก็ได้ที่มึงชอบเรียงมาสักเอาเอา เอาสามสามถึงห้าคนพอที่มึงชอบต่างประเทศก็ได้ประเทศไทยก็ได้
หมายถึงการแสดงหรือว่าความหล่อ
ไม่ <laughs> การแสดงความหล่อมันก็หล่อทุกคนไหม
คนนี้อะ
เออเออรู้จักอยู่เออนั่นก็โอเคนะเขาเขาเล่นแบบเปลี่ยน คือแบบเขาเขาแสดงอะจะว่ายังไงอะเขาเขาเปลี่ยน อะไรที่แบบฮานายเออใช่ฮานายอูยองอะเขาเขาตัดผมสั้นเขาเปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุคอะไรประมาณนั้นก็กลายเป็นคนละคนไปเลย
acting อืม เอออีกคนหนึ่งไอจีอะไรที่แบบมึงน่าจะรู้จักอะไร your love your love สักอย่างเดี๋ยวให้ดู นี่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  คิมยูจองนะ
อ๋อใช่
เออเออ
ยูจองใช่อีกคนนี่อีกคนเราก็ชอบยูจอง
เออที่แบบว่าเคยเล่นมูนไลท์
ชอบมาก มีอีกไหม
อืม ผู้หญิงอ่ะไม่มีแล้ว นัมซูฮยอนแล้วก็คิมซูยอนบอนอูซอก
ชอบที่สุดของกูก็คือจงซอกจงซอกแล้วก็นัมจูกูชอบนัมจูเหมือนกันชอบมีดาราอื่นไหมแบบอ่าประเทศจีน
เออ
ไปลู่ เอ่อ ลั่วอีชีใช่ไหมแล้วก็ หยางจือนี่ก็ชอบ ชอบแล้วก็ อะไรอีกนะที่แบบ หลินอีหลินอีนี่ก็ชอบแล้วก็ อะไรอะที่เล่นเป็นองค์ที่ที่เป็นพระเอกองค์
เจ้ารู้ชื่อเหรอ
เออเจ้าลูซื่อก็ชอบแล้วก็พระเอกเรื่ององค์ชายสามจำชื่อไม่ได้เออแต่รู้จักหน้า
ไม่รู้ องค์ชายสาม
เรื่ององค์ชายสาม องค์หญิงสาม คนล่าสุดนี่ก็คือ มาใหม่อ้าวหลุยเผิงที่เล่นเป็นฟานเย่ก็คือชอบมากตอนนี้ก็คือกำลังหลงอยู่ในตำนานรักสวรรค์นะคะทุกคน เออสวีคายอ่ะสวีคายเอออันนี้ก็
เออ
ก็ชอบอันนี้ก็ชอบ แล้วก็ใครอีกอ่ะ คือดาราจีนอ่ะเราเรารู้จักเยอะมากแล้วเราก็ชอบชอบทุกคนที่เล่นเลยเราชอบแบบดาราก็จริงใช่ไหมแต่แบบไม่ได้ไปติดตามนะเพราะว่าไอจีอ่ะเราชอบมูดการถ่ายก็คือดาราคนไหนที่ถ่ายรูปสวยถ่ายรูปแล้วแบบ
อืม อืม
เราเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ากับสไตล์เราเราก็จะติดตามคนนั้นแต่เออนักแสดงหรือดาราที่เราชอบ
อืม
ที่เราพูดมาเราอาจจะไม่ได้ติดตามไอจีเราเรารู้สึกชอบการแสดงของเขาโอเค อันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เพราะว่าเราก็พูดเยอะแล้วฝาก ติดตาม กด subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบายบายบาย